เอาออกมาค่ะเดี๋ยวหัว
Hi hi ค่ะ hi hi พบกับ Aom Chan นะคะ นี่ก็อยู่ที่บ้าน Aom Chan เนาะ เดี๋ยววันนี้เรา เลี้ยงกระต่ายใช่ไหมที่ทำเคสไปนะคะ นี่กระต่ายปุ๊บปุ้ยตั้งชื่อได้หรือเปล่าอ่ะ ไม่ได้หรอ นี่ตั้งได้นะ ใช่ไหม ไม่ได้หรอ โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะทำเคสหมาแมวกันนะคะ ก็คือจะเลี้ยงหมากับแมวเนาะ ก็อันนี้ส่วนใหญ่เราจะเลี้ยงหมาเนาะ ขอไม่เลี้ยงแมวแล้วกันนะคะ ไป let's go ขอไอแป๊บนึงนะ โอเค ไอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมา ซื้อน้องหมากันนะคะ นี่ค่ะเป็นน้องหมา นี่นะคะ มีหมาแล้วก็มีแมวเนาะ แต่เราไม่ชอบแมวเนาะ ก็จะซื้อน้องโบนัสด้วยนะกับบุ๋ม ก็คือหมาออมจะเป็นอย่างนี้นะ หมาออมจะเป็นสีน้ำตาลอยู่ข้างล่างนะ แต่ว่า อันนี้มันก็มีขาวด้วยไงมันก็ไม่ใช่อะนะ ตัวนี้นะคะออมขอบายเลย ให้กับ Aom Chan นะคะ ไปเลย let's go ช่วงนี้น้องหมา เดี๋ยวมาซื้อให้น้องโบนัสกันนะคะ โบนัสขอให้เป็นโกลเด้นแล้วกันนะคะ ต่อไปน้ำซื้อให้บุ๋มสกุชี่กันนะ เอ้ยบุ๋มทอยชาแนลนะคะ เป็นฮัสกี้นะคะ เป็น น้องหมา นะคะ เป็นน้องหมาแบบไซบีเรียนประมาณนี้ มา เรามาดูที่บ้านของนางกันนะคะ มาดูที่บ้านของออมแล้วกันนะ อยู่ไหนนะน้องหมา หมาอยู่ไหน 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 หมาอยู่ไหน
อ๋อ โอเคไปก่อนเลย แต่วนมาทางนี้เดี๋ยวมาหาเขา
หมาอยู่นี่ อ้าย ว้าย
เล่นไม่ดูเลย
โอเค เรามาเล่นกับน้องหมานะคะ ก็น่ารักเนาะน้องหมาน่ารักจังเลย น่ารักอะ่ะ มันหมาเราจริงๆเลย ทำหน้าตาจีน่ารักสุดๆเลย คลิปนี้มีความบ้าบองนิดหน่อย <laughs> ชอบน้องหมาเนาะ โอเค เราเข้ามาในบ้านกัน มา rename นะคะ มาตั้งชื่อของมันกันเลย ก็คือออมเลี้ยงหมาแบบนี้นะคะ ชื่อว่าลักกี้ค่ะ ลักกี้นะคะ นี่ค่ะลักกี้นะคะ นะคะ ชื่อว่าลักกี้เนาะ ลักกี้อยู่ไหน นี่ค่ะชื่อลักกี้เนาะ นี่ลักกี้น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเรามา ซื้อเฟอร์นิเจอร์ โอ้ มีบ้านปลดล็อกเยอะๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาซื้ออะไรให้ลักกี้กันนะคะ นี่ซื้อเป็นจานข้าวหมานี้เลย จังไม่ได้หรอ ส่วนใหญ่ตรงนี้นะคะ จะเป็นที่นอนของลักกี้ไปเลย มันจะใหญ่ใช่ไหม ไม่ใหญ่ เอ้ย กดผิด กดผิด โอเค ก็ขอให้มีที่กระต่ายด้วยแล้วกัน เล่นได้เนาะ อยากรู้ว่าเอากระต่ายมาไว้ในบ้านได้ปะ ไม่ได้หรอ ทำไมใจร้ายผิดอย่างนี้ เอ้า เก็บกระต่ายไปเลยอะ โอเค มาต่อกันนะคะ แล้วก็จะซื้อบ้านให้น้องหมาด้วยนะ แต่ไม่รู้จะบ้านหมาแบบไหนดีอะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ต้องเอามาไว้ข้างนอกเท่านั้นนะคะ ก็จะไว้ข้างๆกระต่ายแล้วกันนะคะ แล้วก็ขอซื้อเป็น อาหารเพิ่มเนาะ เผื่อว่าหมามากินข้างนอกด้วย เผื่อหมามากินข้างนอกนะคะ ก็มีที่กินข้างในข้างนอก หมาบ้านนี้นี่ความสุขสบายเหลือเกิน อะไรเนี่ย โตมาจากไหน โอเค เรามีที่นอนให้ด้วยนะคะ
มาถึง มาถึงแล้วตกเลยเนาะมาแล้วไปเข้าไป
โอเคนะคะ
เข้าไปมันเพื่อนตกแล้ว
โหมีราชาคิงด้วย
ไปเร็วๆไปหาพี่ออมนะ
มีจานบินหมา มีกุ้ง
เติมพลังได้ไหมพลังเราหมด
เดี๋ยวขอ ซื้อ
น้ำพลังเราเหลือนิดเดียวโอเค ถ้างั้น
เบาๆหน่อย
น้ำแข็งละกัน
นะคะ ก็มีกุ้งด้วย
น้ำแข็งแล้วมัน
หมาอมชอบกัดอะไรที่เป็น สัตว์ต่างๆนะคะ
มานี่เดี๋ยวเขาตักน้ำแข็งให้
วางไว้อย่างนี้เลยค่ะ
มานี่
โอเคนะคะ
นายมีพลังหรือเปล่า
โอ้ย
มีสิเดี๋ยวเรานายไม่มีหรอก
โอเคค่ะ
นี่เดี๋ยวเรานายแกล้งแล้วหรอกไม่มีไง
โอเคนะคะ เรามาเล่นกับน้องหมากัน น้องหมาอยู่ไหน
แบบอ๋อ
มานี่แล้ว
นี
หมามานี่
่ อ๋อนายไม่มีพลังใช่ไหมมีอยู่เดี๋ยวเขาจะโชว์นะนายก็แกล้งไม่มี
มานี่เลยหมา ไปไหนทำไมไม่เข้ามา
โอเคไหมเราก็เลยแสดงหนังอยู่
ฮะ
นายไม่มีพลังเหรอ ใช่ แล้วขอกินน้ำแป๊บได้ไหมยา อุ้ยเดี๋ยวพลังเราไม่มีแล้วอีกอะ ถ้ากินเยอะเยอะ พลังก็จะหมด ถ้าพลังน้ำหมดเราก็จะกินน้ำแข็ง เทลงไปมันจะละลายละลายกินได้เนาะกินค่ะ
ไปไหนหมา
อ่ะ
ข้าไปเล่นไหน
พลัง เติมตึ๊ดมาแล้ว
ข้าไปไหนจ้าหมา โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่บ้านอื่นกันต่อเลยนะคะเพื่อจะไปจัดการกัน
อร่อยจังเลย
let's go มาตรงนี้นะคะบ้านของน้องโบนัสนะคะ
อร่อยจังเลย
ก็มากันเลย
หวานด้วย
ขึ้นไฟหน่อยแล้วกันหมาอยู่ไหนนี่ ให้โบนัสมาทำ
แต่น้องนี้หน่อยเนาะ
รีเนหมอโบนัสกะ โบนัสกะ
หมู
โบนัสกะ ลิส ศาสตร์ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขียนลิสศาสตร์ถูกหรือเปล่าแต่นี่คือลิสศาสตร์นะคะเขาตั้งชื่อว่าลิสศาสตร์นะแต่จำลิสศาสตร์คำว่าเก่งกาไม่ได้ก็ค่ะ
ถ้าพลังหมด
เป็นลิสศาสตร์อย่างนี้แล้วกันเนาะ นี่นะคะลิสศาสตร์เรามาเล่นกับลิสศาสตร์กันนะคะ
เราต้องคอคอคอก็หลับคอคอคอเราก็คอคอคอแล้วก็ลืมตานิดนิดหน่อย
นี่ลิศาสตร์
แล้วก็จับปั๊บ
โอเคเรามาหา
กินกินกิน
ของกินให้ลิศาสตร์กันนะคะ
แล้วก็มีเพลงเนาะเธอกินให้หมดใช่ไหมเรากินไม่ไหวแล้วอ่ะ เราปวดท้องแล้ว
นี่นะคะ ให้ลิศาสตร์ นี่เป็นที่นอนของลิศาสตร์
ไหว
ให้ลิศาสตร์นอนนี่
นายกินหมดดิ เหลือนิดเดียวแล้ว
นอนที่ข้าง นอนที่ไกลจากน้องแมวนิดนึงนะคะ กลัว เดี๋ยวของเล่นลิศาสตร์มาไว้นี่
เออพอดีเราเต็มพลังเต็มหมดอย่าล้มเหมือนเมื่อกี้นะ
ของเล่นของลิศาสตร์
โอเคพลังเราเหลือน้อยเลยก็ล้มไปแต่เราก็นั่งมากินน้ำพลัง แล้วเราก็มากินน้ำแข็งต่อใช่ถ้าพลังน้อยเราก็มากินน้ำแข็งต่อ
นี่ค่ะลิศาสตร์ โอเค
ระวังเราก็แอบลื่นเหมือนเมื่อกี้นะแถวที่ฝนตก
ลิศาสตร์เข้าบ้านลิศาสตร์เข้าบ้าน ลิศาสตร์ทำไมไม่เข้าบ้านลิศาสตร์ ลิศาสตร์ทำไมไม่เข้าบ้าน เราซื้อของเล่นให้ลิศาสตร์ด้วยแล้วกันนะคะ เพราะว่าลิศาสตร์เขาอยากจะคลายเครียดนิดหน่อยเนาะ ไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะสำหรับลิศาสตร์ เย้ นี่เราไปเล่นกับลิศาสตร์กันนะคะ เฮ้ลิศาสตร์มาแล้ว ลิศาสตร์เล่นกับโบนัสอ่ะ นี่ค่ะสำหรับลิซ่า ให้เล่นกับลิซ่าไปเรื่อยๆนะคะ เล่นกับลิซ่า เสร็จแล้วนะเดี๋ยวออมจะ ไปหาปุ่มสกุชชี่กันนะคะ ปุ่มทอยชาแนลนะคะทำไมต้องเรียกเป็นปุ่มสกุชชี่ตลอด นะคะ มาเล่นกันต่อเลยค่ะ นี่นะคะ ขอตั้งชื่อว่า บุ๋มใช่ไหมกับ บิลลี่นะคะไม่แน่ใจเขียนอย่างนี้เปล่านี่นะคะ กับบิลลี่นะคะเรามาเล่นกับบิลลี่กัน นะคะ เรามาเตรียมหาอะไรให้บิลลี่กันนะคะ บิลลี่ขอเป็นบ้านแบบนี้นะคะ สำหรับบิลลี่ นี่ค่ะสำหรับเจ้าบิลลี่ เดี๋ยวขอหาที่นอนให้บิลลี่ นี่ค่ะสำหรับบิลลี่ ประมาณนี้นะคะ เนาะแล้วก็มีนี้ให้บิลลี่สักหน่อย บิลลี่จะได้ออกกำลังกายนะคะ บิลลี่อยากขูดเหรอ นี่นะคะคือบิลลี่ของเราน่ารักไหม shake hand กันหน่อยบิลลี่ ขุดดินทำไม เอามือมาสิ เก่งมากบิลลี่ เก่งมากเลยบิลลี่ โอเคนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับเคสน้องหมานะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆ